กติกาเกมใช่เหรอวะ เกมใช่เหรอวะ เป็นเกมที่ต้องตอบคำถามว่าคำถามที่ถามมานั้นเป็นเรื่องจริง หรือมั่วขึ้นมา โดยคำถามจะถามมาจากพิธีกร และพิธีกรจะเป็นผู้ถาม โดยคำถามทั้งหมดจะมี 15 ข้อ ผู้ร่วมเล่นมีทั้งหมด 2 คนแบ่งเป็น 2 ฝั่ง แต่ละฝั่งจะโดนคำถามคนละ 5 ข้อรวมกันเป็น 10 ข้อ ใครที่ตอบได้ถูกก็จะได้คะแนน ส่วนที่เหลืออีก 5 ข้อนั้นจะเป็นคะแนนโบนัสที่ผมจะอธิบายภายหลังว่ากติกาเป็นยังไง และที่สำคัญคนที่ร่วมเล่นไม่จำเป็นจะต้องเคยดูเรื่องนั้นๆมาแล้วก็ได้ เพราะคำถามส่วนใหญ่ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง ส่วนหัวข้อหลักคำถามของเราในวันนี้ก็คือ Attack on Titan จะขอบอกไปก่อนเลยว่าพิธีกรนั้นไม่เคยดู Attack on Titan เลยสักภาคหนึ่งเลย แต่รู้นะว่ามีตัวละครอะไรบ้าง และก็เนื้อเรื่องเป็นยังไง จะขอโทษด้วยถ้าออกเสียงตัวละครผิด หรือบางแฟกต์มันไม่ถูกต้อง ถ้าใครมีอะไรอยากจะเสริมก็เม้นบอกเราด้วยก็ได้อ่ะผู้เข้าแข่งขันฝ่ายแรกของเรานั้นเคยดู Attack on Titan นะฮะ แต่เคยดูแค่ภาคเดียวเท่านั้น คุณแมทครับ แนะนำตัวครับ
ฮะเอาสวัสดีฮะนัตตี้ออนชัยครับ
คุณแมตตี้จากแมตตี้ออนชายนะฮะ ก็ฝั่งที่ 2 คนนี้นี่ดูมาแล้วทุกภาคนะฮะ คุณตั๊กแนะนำตัวฮะ
สวัสดีครับผมตักครับเป็นแฟนแซด
ส่วนกูเป็นผัวแซดครับผม
โดยเราจะเลือกว่าใครจะเริ่มก่อนในการเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบพันอิโมจิเนี่ยแหละ 1 2 3
เฮ้ย
คุณตั๊กได้เลือกก่อนเลยนะครับ เรามีคำถาม 15 คำถามฮะ 15 หมายเลข คุณเลือกเลขที่ชอบมาหนึ่งตัวพอฮะ
เลขสี่ฮะเลขสี่ฮะเพราะมันเป็นเลขคู่มันเหมือนทำให้เราได้อยู่ด้วยกันนะ
โอ้โห
อ่ะ ข้อ 4 นะ คุณตั๊กครับ คุณรู้จักไลเนอร์ไหมครับ
ไลเนอร์อ่ะไททันเกราะรู้จักนะ
อ๋อที่เขียนตา
อันนั้น
นั่นอายไลเนอร์
อ๋อโทษ
คำถามหมายเลข4นะฮะ คุณตั๊กครับ คุณตั๊กรู้ไหมครับว่าส่วนตาและส่วนคิ้วของตัวละครไลเนอร์ Attack on Titan เนี่ย ถูกอ้างอิงมาจากคนจริง ๆ และบุคคลที่ถูกนำมาอ้างอิง นั่นก็คือเพื่อนของอาจารย์ผู้วาดรวมกับหน้าตาของนักแสดงที่ชื่อว่าโรเบิร์ตแพตติสัน ใช่โอวะ
ผมคิดว่าไม่ครับ
ผมอยากให้คุณวิเคราะห์ฮะ คลิปจะได้ยาว
ทรงมันได้อยู่นะ
ผมรู้สึกว่าแบบอาร์โนชวาร์เซเนเกอร์นี่น่าจะเหมือนกว่า
โอ้เฮ้ยแต่เราว่าพี่หลามเหมือนกว่านะ
เฮ้ย แต่ผมว่าพี่แหลม 25 Hour ก็เหมือนนะ
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักมึงจะดีกว่า
คุณตอบว่าไลเนอร์เนี่ยไม่ได้เอา reference ตาและคิ้วเนี่ยมาจากโรเบิร์ตแพตติสันเนี่ยปลอมมันหลอกเรื่องนี้ไม่ใช่ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ มันเป็นเรื่องโกหกนะครับ
เฮ้ย
ตัวละครไลเนอร์เนี่ยได้ถูก reference ของตาและคิ้วเนี่ยมาจากเดวิดเบคแฮม
เฮ้ย
ก็คุณตั๊กตอนนี้ก็นำหนึ่งนะฮะ คุณแมทครับ
ครับ
ข้อนี้เป็นข้อของคุณแล้วนะฮะ เลือกมาหนึ่งตัวเลขครับ
เลข2ฮะ โลกนี้จะได้มีแต่สองเราฮะ
เอ้ยคุณแมทครับ
ครับ
คุณรู้จักฮิสโทเรียไหมครับ
อ๋อ ไอ้นี่ไอ้โรคติดเซ็กอะฮิสเทเรีย
เดี๋ยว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 เขาบอกชื่อตัวละครในไททันเรื่อง
อ๋อ
ไม่ใช่โฟเบีย
เอาไข่มา
ฮิสตอเรียเนี่ยมันเป็นชื่อที่เขาเปลี่ยนชื่อแล้วก่อนหน้านี้ไม่ใช่ชื่อนี้
นะฮะ อยู่ในซีซั่นหนึ่งป่ะพอเราดูแค่ซีซั่นเดียว
อยู่เลยครับอยู่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลย
อ๋อคริสตาอ๋ออ๋อโอเค
คำถามของเรานะฮะ เคยมีบทสัมภาษณ์หนึ่งของอาจารย์ฮิซายามะหรืออาจารย์ผู้เขียนการ์ตูน Attack on Titan เนี่ยได้เคยกล่าวว่าฮิสโทเรียเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เขาชื่นชอบที่สุดในซีรีส์นี้ ใช่โอวะ
อ่ะอันนี้ต้องลองเท้าดูกันเพราะว่าฮิสเทเรียหรือคริสตาเนี่ยภาคหนึ่งดูไม่ค่อยมีบทแต่เอ้ยหลังๆบทมันก็เยอะดูเยอะอยู่นี่หว่า เฮ้ย มันมีรูปอะไรเส้นอาจารย์เลยมันไม่น่าจะมั่วหรอก
แล้วคุณจะตอบว่าอะไรครับคุณแมท
ก็ตอบว่าใช่
อาจารย์ดูข้างๆชอบ
มันมีบทเยอะอาจารย์ต้องชอบแน่ๆเลยนะ
แล้วถามไม่ชอบเอเลนนะเอเลนก็บทเยอะนะ
ก็ชอบไงอันนี้ โจทย์มาบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวที่อาจารย์บอกว่าชอบหนึ่งแสดงว่ามันต้องมีอีกเยอะและตัวนี้ก็ต้อง
อ๋อ
include อยู่ในเซตนี้
คุณแมทบอกว่าฮิสตอเรียเนี่ยอาจารย์เขาชอบยังไงก็ต้องเป็นหนึ่งในตัวละครที่เขาชอบแน่นอนคำตอบก็คือใช่นะครับ
เนี่ย
บทสัมภาษณ์เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์ช่วงปี 2017-2019 มันมีหนึ่งในบทสัมภาษณ์นั้นน่ะเขาถามว่าอาจารย์ชอบตัวละครไหนบ้างและหนึ่งในนั้นเขาก็ได้กล่าวถึงฮิสตอเรียด้วย
โอ้
คุณแมทก็หนึ่งตอนนี้
มา
1-1 ทั้งคู่
เย้
เฮ้ย1-1เหรอเอาวะล่ะ
เอาดิมารอมานานแล้วไอ้เด็ก
ไม่มีถอย
อย่าเพิ่งต่อยกัน
เวร
ไม่มีถอย
อย่าเพิ่งต่อยกันอย่าเพิ่งต่อยกันใจเย็นใจเย็น
เขาเหนื่อยกว่าเราเยอะ
ข้อคุณและคุณตั๊กคุณเลือกเรื่องหนึ่งครับ
งั้นผมขอเลขหนึ่งครับจะได้เป็นที่หนึ่งในใจคุณ
เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
อาจีโนโมโต
สุเดีย
คำถามของหมายเลขหนึ่งนะครับคำถามมีอยู่ว่าอาจารย์อิซายามะหรือผู้เขียน Attack on Titan เนี่ยได้มีบทสัมภาษณ์หนึ่งในช่วงปี 2017 กับ 2019 หนึ่งในบทสัมภาษณ์ที่อาจารย์เขาถูกถามมันก็คือตัวละคร favorite หรือตัวละครที่เขาชื่นชอบที่สุดวงเล็บว่าที่สุดนะของอาจารย์ผู้เขียนคือตัวละครรีวายใช่เอาวะ
บทโคตรเยอะเลยนะเพื่อน
มาเราต้องลองวิเคราะห์ก่อนเป็นรีไวล์ได้หรือเปล่าเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นไปได้นะมีทั้งแบบ spin-off ใช่ไหมแยกออกมามันก็เป็นไปได้อยู่นะอีกตัวละครหนึ่งที่อาจารย์ก็ present เหมือนกันอาวินปะหัวหน้าของรีไวล์อาวินก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่แบบเขาแบบเป็นคนที่แบบพลิกชะตาของคนแถบนั้นเลยมันมีเนี่ยมี3ตัวในใจผมเนี่ยมีรีไวล์ใช่ไหมมีอาวินแล้วก็มีไลเนอร์อีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวละครที่หนึ่งในใจของเขาเนี่ยไม่ใช่รีไวล์อย่างแน่นอนครับ
หล่อ
อีรีวายเนี่ยมันไม่ใช่ที่หนึ่งในดวงใจของอาจารย์เขาแน่นอนน่าจะเป็นตัวอื่นนั่นก็คือ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นไลเนอร์
ก็เลยตอบว่ารีวายเนี่ยไม่ใช่คำตอบก็เลยกลายเป็นว่าข้อนี้คุณตอบถูกนะครับ
ฮะกูถูกหรือผิดนะ
ถูก
ถูกครับถูก
มึงนี่ก็ไม่มั่นใจเลย
ตัวละครโปรดของอาจารย์คนวาดเนี่ยไม่ใช่ตัวละครรีวายเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหกตัวละครที่เขาชอบจริงๆอ่ะมันคือตัวละครไลเนอร์
เออเนี่ย
นี่เนี่ยไอชอบไลเนอร์ที่สุดเป็นตัวละครผมสีทอง
อิสยามะคนอีสานเลยเนี่ย
อาจารย์คนอีสานเหรอวะเนี่ย
ตอนนี้2-1นะฮะแต่คุณแมทยังไม่ได้ตอบ
โอเคมา
มา คุณตั๊กเอ้ยคุณ
มึงเรียกตั้งอีกแล้ว
ไม่ครับ
ตกลงมึงให้กูเล่นไหมเนี่ย
คุณแม็กเลือกมาหนึ่งตัวเลขครับตอนนี้ไม่มี1 2 4
เอา11แล้วกันแซดเพิ่งจบรอดอมาเป็น11รอดอพอแซดมาแรดโอเคมา
ฮะคุณแมทครับ
ครับ
คุณรู้จักกาบิไหมฮะที่เป็นกระแสอยู่ในช่วงหนึ่ง
กาบิ
เอาแล้ว
รู้จั กแต่กาโว
กาบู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 อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อเสียเปรียบของแมตตี้นะเพราะเขาดูแค่ซีซั่นเดียว
อ่า
เฮ้ยแต่ชื่อกาบีเนี่ยมันมีความผ่านหูมาบ้างเพราะว่าในเฟซเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะดังพอสมควรไม่ได้รู้เรื่องว่าเขาเป็นใครอ่ะ
ถ้านึกไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรเดี๋ยวส่งภาพให้ดูแต่มาฟังโจทย์ก่อนแล้วกันอาจารย์อิเซยามะคนเขียนเนี่ยเผยว่าการออกแบบกาบิบางส่วนมาจากภาพร่างของโคนี่สปริงเกอร์เวอร์ชั่นผู้หญิงใช่วะ
โคนี่เนี่ยจำได้ว่าคือไอหัวเกรียน
พี่กาบิตัวนี้
โอ้ดูทรงคล้ายๆซาชาเหมือนกันนะเนี่ย
หน้าเหมือนเอเลนมากกว่า
แต่โคนี่เอาโคนี่มาใส่ผม <laughs> มันก็คลับคล้ายคลับคลานะมันมีสิทธิ์ว่ะผมขอตอบว่าใช่
คุณแม่ตอบว่าตัวละครกาบิเนี่ยมันเหมือนโคนี่อยู่เหมือนกันนะอาจจะเป็นเวอร์ชันผู้หญิงจริงๆก็ได้แต่หลอกลวงได้ไงเป็นเรื่องจริงและคำตอบของโจทย์ข้อนี้ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่จริงนะฮะ
เอา
ตัวละครกาบิเนี่ยไม่ได้ถูก reference มาจากโคนี่ร่างผู้หญิงนะฮะแต่ว่าเอามาจากภาพสเก็ตของเอเรนเวอร์ชั่นผู้หญิง
บ้า
เนี่ยกูพูดกูใบ้ไปให้แล้วด้วยเลยเนี่ยเมื่อกี้เขาเรียกว่าแผนซ้อนแผนนะพูดไปเหมือนแบบ
อ๋อ reverse psychology
เออผมพูดไปแล้วเนี่ยเอ้ยนี่เหมือนเอเลียนกว่าอีกอ่ะ
แสดงว่าตอนนี้คุณตั๊กนำ2-1แล้วนะฮะข้อต่อไปก็เป็นคุณตั๊กเหมือนเดิมครับคุณตั๊กเริ่มมาหนึ่งตัวเลขครับ
ผมเอาเลขสุดท้ายเลยฮะ15ครับ
หมายเลข15นะฮะ
อุ้ยขนลุกเลย
ยัง <laughs> หนาวเหรอ
ปวดขี้
คำถามหมายเลข15นะฮะคุณตั๊กครับคุณรู้ใช่ไหมครับว่าเอเรนมีชื่อจริงว่าเอเรนเจเกอร์นามสกุลเยเกอร์เนี่ยเป็นภาษาหนึ่งซึ่งถ้านำมาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะแปลว่าอสูรสายฟ้าใช่โอ้วะ
เฮ้ย
กูว่ามันภาษาไทยเนี่ยแหละเยเกอร์เลย
อ๋อมันอดเลยใช่ไหม
เกอร์
ผมเนี่ยคุ้นคำว่าเยเกอร์มาอยู่เพราะว่าผมเคยมีคำเนี้ยในหนังเรื่องหนึ่งคือPacific Rim นะฮะ
ฟิกลิม
เขาใช้คำว่าเยเกอร์เนี่ยใช้กับหุ่นคนขับเยเกอร์อะไรเงี้ยแล้วผมเหมือนเห็นผ่านๆมาก็คือแบบเหมือนคำว่าเยเกอร์เนี่ยมันแปลว่าแบบแก้แค้นเหมือนอะไรเชิงนั้นอ่ะการสู้อะไรอย่างนั้นอ่ะเกี่ยวกับฝั่งนั้นมากกว่าที่จะเป็นชื่อของตัวสายฟ้าอะไรน่ะผมเลยคิดว่าข้อนี้น่าจะไม่จริงครับผม
ไม่มีใครคิดว่ามันเป็นภาษาไทยมึงกูมึงวะ
ไม่
คุณตั๊กคิดว่าเนี่ยไอ้คำว่าเยเกอร์เนี่ยมันไม่น่าจะแปลว่าอสูรสายฟ้าเพราะว่าในหนัง Pacific Rim มันก็ใช้กับหุ่นรบเหมือนกันน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนพวกนักต่อสู้การล้างแค้นอะไรประมาณนั้นก็เลยตอบว่าข้อนี้มั่วคำตอบก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหกนะครับ
เฮ้ย
เรามาฟังข้อมูลกันดีกว่าเยเกอร์เนี่ยมันเป็นภาษาเยอรมันแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าอสูรสายฟ้าอย่างที่เราบอกมันแปลว่า hunter หรือนักล่านั่นเอง
อ๋อ
นี่เลยในเพลง OP แรกของไอ้ Attack on Titan เลยเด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 เยเกอร์มันมีคำว่าเยเกอร์
ทำไมมันร้องเลยท่อนสุดท้ายท่อนเดียวคำเดียว
มันเป็นภาษาเยอรมันนะเพื่อน <laughs> สุมิมาเซง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วญี่ปุ่นซูมิมันเซนเฉย
สุมิมาเซง what is me เดเยเกอร์
เขาตากลายเป็น3-1อ่ะตาคุณแมทเลยเรื่องหนึ่งตัวเลขเหมือนเดิมครับคุณแมท
เอาขอใกล้ๆชิดกับเพื่อนแล้วกันขอ14นะ
เหมือนกับข้อที่แล้วเลยแมทครับ
อ๋อคือคำถามเดียวข้อที่แล้วขอตอบว่าหลอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อยัง
เรายังวนกับอยู่ที่เอเรนนะฮะคำถามข้อนี้คำถามหมายเลข14มีอยู่ว่าคุณรู้ไหมครับว่าชื่อเอเรนเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศตุรกีใช่โอ้วะ
โอ้ เอเลนเนี่ยมันก็ชื่อฝรั่งทั่วไปชื่อฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากคัมภีร์ไบเบิลเช่นเดวิด
ขอถามก่อนคุณรู้ไหมว่าตุรกีอยู่ที่ไหน
รู้อยู่ตรงยุโรปติดๆกับเอเชีย
อันนี้ผมไม่รู้นะ
อยู่ข้างๆขอนแก่นน่ะ
ข้างๆขอนแก่นมหาสารแก่นในเวน ใช่มันจะอยู่ค่อนข้างติดกับตะวันออกกลางวัฒนธรรมส่วนใหญ่ของเขาก็จะเป็นออกแขกๆนิดนึงแล้วก็เป็นจุดที่มีสงครามครูเสดด้วย
เออไหน
รู้แสดงว่ารู้จริง
แต่ปัญหาตอนเนี้ย <coughs> เอเลนเนี่ยมันคือชื่อของต้นแบบจากตรงนั้นถูกไหมเช่นแบบว่าถ้ามีตัวละครอยู่ในไททันชื่อสุวรรณอย่างเงี้ยก็คือได้ reference มาจากไทยถูกไหมคำถามเดียวกันอย่างงี้ใช่ไหม
น่าจะคล้ายๆกัน
มาจากพีเสดิร์ดฮะ
มันจะมี
ได้เวลาจี้หอย
กูจะจีหน้ามึงเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้เฮ้ยอันนี้มันโอ้โหยากกว่าสมควรนะเนี่ยมันเป็นชื่อที่ใช้ทั่วไปแบบคนประเทศอื่นมันก็มีอ่ะมันใช้กับแบบทั่วยุโรปไปแม่งถึงอินโดอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเอเลนเนี่ย อาจจะไม่ใช่ว่ะมันอาจจะมีจุดกำเนิดมาจากที่อื่นก็เป็นได้โอ้โหมันพูดยากเหมือนกันแต่ผมขอตอบว่าไม่ใช่ว่ะ
เขาตอบมาแล้วว่าไม่ใช่นะฮะเขาบอกว่าไอชื่อเอเรนเนี่ย origin มันเนี่ยหรือต้นกำเนิดมันน่ะไม่ได้มาจากตุรกีหรอกมันน่าจะเป็นอย่างอื่นคำตอบก็คือเรื่องนี้เป็นความจริงนะครับชื่อเอเรนเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากตุรกีความหมายของมันก็อารมณ์เหมือนผู้ก้าวหน้าผู้ศักดิ์สิทธิ์นักบุญแต่ว่าคำว่าเอเรนสามารถเป็นภาษาเยอรมันได้แต่เขียนคนละแบบกันและความหมายในภาษาเยอรมันก็แปลว่าเกียรติยศจากในเรื่องก็ดูเหมือนชื่อเอเรนเนี่ยน่าจะเอามาจากเยอรมันนั่นแหละแต่ว่าคำถามคนนี้เราถามว่า origin ของชื่อนี้มันต้องเป็นภาษาอะไรคำตอบก็เลยเป็นตุรกี
กูเจออย่างนี้กูก็ไปไม่เป็นนั่นแหละ
กลายเป็นว่าตอนนี้คุณตั๊กมีคะแนน3และคุณแมทยังมีแค่1กลายเป็น3-1นะฮะหักค่อนข้างห่างอยู่นะครับตอนนี้อ่ะคุณตั๊ก
ตอนนี้เหลือข้ออะไรบ้างฮะ
ตอนนี้เหรอตอนนี้เหลือ3 5 6 7 8 9 10 12 13พี่เอาข้อ3ออกไหมผมจะตัดง่ายๆคุณตั๊กครับฟังดีๆนะครับเมื่อตอนแรกของรายการเนี่ยเราได้ถามว่าคิ้วและตาของไลเนอร์เนี่ยเอามาจากเดวิดเบคแฮมคำถามข้อนี้เลยจะถามว่านอกเหนือจากการที่เอา
งั้นเดี๋ยวพี่เอาข้อสามเอง
reference ของตาและคิ้วของเดวิดเบคแฮมมาเนี่ยเขายังเอารูปลักษณ์ของไลเนอร์มาจากหนึ่งในบทบาทของนักแสดงที่ชื่อว่าแมตต์เดมอนจากหนังเรื่องหนึ่งอีกด้วยใช่เหรอวะ
เฮ้ยเราค่อนข้างแบบชอบนักแสดงคนนี้เลยนะจำหน้าได้แม่นเลยผมรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้อะที่จะเอาต้นแบบมาจากแมตต์เดมอนแต่ว่ามันก็50-50อะข้อนี้ยากว่ะ
ยากไม่เท่ากูเมื่อกี้หรอก
<laughs> ผมรู้สึกว่าไม่จริงอะแมตต์เดมอนเขาไม่ได้คนแบบมาดเข้มขนาดนั้นอะแบบไลเนอร์มันค่อนข้างจะเข้มนะดีไซน์ต้องมีแบบการเอาแบบต้นแบบมาจากใครที่แบบมันต้องเข้มกว่านั้น
เฮ้ย Saving Private Ryan นี่ก็เขาก็เข้มอยู่นะ
เฮ้ยสีเข้มเลยหน้าดำเลยอะ
คุณตั๊กตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องมั่วนะฮะเขาบอกว่าตัวละครแม็กเดมอนเนี่ยไม่น่าจะเป็น reference ของรูปลักษณ์ของไลเนอร์ได้เพราะเขาเข้มไม่พอน่าจะมีคนอื่นที่เข้มกว่าดังนั้นคำตอบของโจทย์ข้อนี้ก็คือเป็นเรื่องจริงนะครับ
อ้าว
อะไรวะอะไรวะ
มึงใจโคตรทำไมไม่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 
รูปลักษณ์ของตัวละครไลเนอร์เนี่ยได้เอามาจากบทบาทนักแสดงของแมตต์เดมอนจากบทบาทเจมส์ฟรานซิสไรอันจากหนังเรื่อง Saving Private Ryan ฝ่าสมรภูมินรกเมื่อปี 1998
นั่นไง
เหมือนเหมือนเลย
<laughs>
รูปลักษณ์สิรูปลักษณ์ไม่ได้หน้าตาตอนนี้ก็เป็น3-1ถ้างั้นคุณแมทครับมาเลือกตัวเลขมาหนึ่งตัวเลข
เลือกหลักสิบขึ้นไปมาทีนึงแล้วแม่งยากชิบหายเลย9เพื่อคะแนนเราจะได้9ไปข้างหน้าบ้าง
คำถามหมายเลข9นะครับคุณรู้ไหมครับคุณแมทชื่อจริงของอาร์มินนี่คืออาร์มินแอดเลอร์ที่อาจารย์ผู้เขียนเป็นคนตั้งชื่อนี้เป็นเพราะว่าคำว่าอาร์มินแอดเลอร์เนี่ยมันฟังคล้ายกับคำว่าอลูมิเนียมใช่เหรอวะ
เออมันมีความเป็นไปได้เพราะว่าอามินเนี่ยถ้าอ่านในภาษาญี่ปุ่นคืออาลูมิน
อลูมินอลูมิน
อลูมินมันมีความเป็นไปได้สูงมากที่เขาจะคิดว่ามันเหมือนอลูมิเนียมแต่ว่าเขา concern ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอวะ
อัลมอนด์เปล่าอัลมอนด์
concern ในที่นี้นี่หมายถึงอะไรอ่ะ
เออ concern ก็คือแบบคิดถึงคิดมากขนาดนั้นอะ
อามินน้องลุงเม้นอะ
ใครวะที่ผมยาว
ผมสั้นๆ
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
เล่นอะไรกันวะ
อลูมินอลูมินอลูมินอันละทำไมเขาอันละอันหลังมันคล้ายๆ UK ไว้ มันไม่น่าเป็นม่อนได้นะมินนะแต่อันนี้หมายถึงชื่อเก่าใช่ไหมที่มันคล้ายๆอลูมิเนียม
อาร์มินแอดเลอร์มันมีหลายชื่อเหรอไม่รู้เหมือนกันผมไม่ทราบผมไม่เคยดู
อ้าว คำถามอีกรอบสิ
ไอ้คำชื่อว่าแอดมินแอดเลอร์เนี่ยมันฟังดูเหมือนอลูมิเนียมมันจำง่ายอะไรประมาณนั้น
อ๋องั้นเป็นไปได้ผมขอตอบว่าจริงใช่
คุณแมทคิดว่าชื่ออาร์มินแอดเลอร์เนี่ยฟังดูเหมือนอลูมิเนียมอาจารย์ก็เลยเอามาตั้งชื่อตัวละครเลยเพราะมันจำง่ายคำตอบข้อนี้คุณแมทก็เลยตอบว่าใช่ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเป็นเรื่องจริงนะครับ
Yeah.
การที่ตัวละครอาร์มินชื่อว่าอาร์มินแอดเลอร์เป็นเพราะว่าชื่อมันเหมือนกับอลูมิเนียมรวมทั้งการที่ชื่อต้นขึ้นต้นด้วยตัว A และชื่อท้ายขึ้นต้นด้วยตัว A เหมือนกันมันทำให้จำง่ายกว่าเดิมเขาก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็นตัวละครตัวนี้
Oh yes.
คะแนนตอนนี้คือคุณแมท2คุณตั๊ก3แต่เราจะจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนจะมี episode 2แน่นอนแต่เรายังตัดไม่เสร็จแต่ถ้าเสร็จเมื่อไหร่จะลง episode 2เลยนะจ๊ะเจนจ้ะ